ขา
ก็ตามเล็ก
ได้ค่ะ สวยมาก เขาถามว่าอยู่ยูชอบสีอะไรคะลูก
สีพาสเทลชุกอย่างสีแดงกับสีนี้ค่ะ
อ๋อ เขาบอกว่ายูจินค่ะ อยากจ้างยูจินแต่งหน้าให้จังเลยค่ะ ยูจินเป็นช่างแต่งหน้าให้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ใครจะแต่งเอง
อืม ไม่ได้รับแต่งงานนอกใช่ไหมคะลูก
ไม่ได้แต่งงานค่ะ
อ๋อ ก็คือแต่งให้เองคนเดียวเฉยๆ ไม่ได้รับแต่งงานนอกนะคะ น้องจะแต่งให้ตัวเองคนเดียวนะคะ
ใช่
ใช่ ค่ะวันนี้เรียนทำเค้กสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
มาขอหนึ่งแสนหัวใจหน่อยลูก
คนค่ะหัวใจหน่อยค่ะ
อืม
ที่มีหน่อย
เสื้อไหนตัวย่อยอยู่ไหนอะ ตัวอะไรอยู่ไหนอะตัวใหญ่เขากดด้วยลูก พาเก่งพี่ ตัวย่อยอยู่พาเก่งพี่เหรอ
น่าจะนะ มีแบ่งใช้ได้แบ่งใช้ตัวเอาไปช่วยกัน
บ้า
บราบราไหนบราอยู่ในนี้ ไหนอยู่ข้างล่างเรามีบรา
เขาบอกเก่งจังเลยค่ะ
ช่วยกับบราช่วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาสีแดง
โอ้เอาบน เอาบนแบบ มันดีสวยมากเลย อืม โอเค อืม อันนี้เหรอคะ เอาเดี๋ยว
มันสลับค่ะ
เดี๋ยว AirDrop ให้ เดี๋ยวรอภาพปกเดี๋ยว AirDrop ทำปกวางไว้ก่อนนี่ขอของขายด้วยนะ ที่ไม่ได้ เอาค่ะ ชิ้นใหญ่
ที่โค
อ่านคอมเมนต์บ้างสิลูก
คิดก่อนค่ะ
เช็ดก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันทำไมคะลูก
มันมีนิดหนึ่ง
มันเลอะนิดนึงเหรอคะ
ใช่
เพราะวันนี้ขายของไหมคะ
ขายค่ะ
ขายอะไรคะ ส้มหรือครีมรักแร้ดีคะ
วันนี้วันนี้ไม่ได้ขายอะไรค่ะแค่แต่งหน้า
อ๋อค่ะ ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูลูก สีม่วงสวยมาก มันสวยสุดๆไปเลยอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ อันใหญ่ลูก อันใหญ่สองผืน
ที่พูด
ส้ม
ก็เตติดเพชรที่ตะเปียก
อืม
อืมอืม
เขาบอกว่าชอบที่น้องยูจินพูดเพราะมากเลยค่ะ ทำไมเราต้องพูดเพราะๆคะลูก
ว่าแบบนี้ป่า
อ๋อ <laughs> แบบนี้ไม่ได้ เราพูดเพราะเพราะคนจะได้รักเราไงลูก ในชุดใหม่ค่ะ ขอดูชุดใหม่อันนี้คือโอเค มามีไม่ด่า มามีใจดี มามีรักยูจินที่สุด เข้าใจไหมคะ โทษโทษโทษทุกคนไม่น่าถามมานะโทษโทษโทษ
แม่เอาชุดไหนเลือก
จ้า อะไรนะคะ
แม่ชุดไหนเลือกเลย
แม่กำลังเลือกค่ะ ก็ถามว่าเราจะไปงานแต่งป้านกกันไหมคะ
ไปค่ะ
ป้านกแต่งงานกับใครคะ
กับลุงนี้
กับลุงเนท
ลองจุดนี้ไว้เดี๋ยวต้องเพื่อนเดี๋ยวเรา
อืม มันมีสายมันด้วยสองเส้นนะ
ใช่ใช่ เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
อันนี้ชุดนะคะเอาลูก
ใช่ใช่ไหมเอาเนาะไว้นี่เดี๋ยวพอไปแขวนในรถนะใช่สบายสบาย
ที่แบบนี้สีน้ำตาลอีกตัวนึงสีอะไร
นั่นเราไปไหนเราตัดกันบ้างเนาะ
จริงๆค่ะคนดูหนึ่งหมื่นคนแล้วนะลูก
โอ้
สวัสดีค่ะ คนดูเยอะมากเลยค่ะลูก พี่ๆมาดูเยอะมาก
โอ้ไม่ทำเรื่องนี้
สองชุดนี้ค่ะสองชุด
นั่นนี่อะไร
อะไรคะลูก
ที่
ลองไปซื้อไม่เอาไปหมดมา
ที่ซื้อใหม่เอาแต่เหมือนที่เจนนี่ใส่ค่ะ
มี
ขาลูก
แบบนี้ใช่ไหม
อันนี้
เหมือนเหมือนที่เจนนี่ใส่อยู่ตอนนี้
ไปหา
อันนี้เอา ขา เปิดเหรอคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ค่ะแบบนั้น
อันนี้
ขา
อันนี้อะไรอ่ะ
ลองเปิดดูสิคะลูก เปิดได้ไหมคะ เยี่ยม
ที่ใส่สบายสบายมีกี่ชุดอะ
เนี่ยแบบนี้ใช่
ซื้อมาไล่ชุดมาหลายร้อยนะ หมานะคะเวนรถรถ
เราเอาคันไหนไปอ่ะ
ไปรถตู้แล้วมันเอาไปใจกันเดียวนี่กันใจติดข้อง
มันไม่มีที่แขวน
กันนี้ไม่มี
อืม
กันนู่นมีไหม
อืม เอาให้แกไปกันแล้วเหรอ
นะ ได้ไหมแต่ว่ากันนี่โล
ในของน้องเดี๋ยวพี่ไปต่อแต่จากห้องนี้
โลว่าโลยำบวมเลยน้องว่ากันนี่ กันนวลวะ
ให้แกไปเปลี่ยนเลยไหม
นะ
เออเขาโทรเลย
ตู้ได้
ไปเปลี่ยนรถ พี่พี่ถามว่ายูจินกินข้าวยังคะ
แล้ว
ยูจินสวยไหม
สวย
กระเป๋า กันนู่นมีตีแควนใช่ไหมรถตู้กันวะ
อืม ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เออดีเย็นยังมันไปตลาดเลยได้แควนป้า ไปตลาดเอากันได้จ้า
ว้าว
อันนี้
ไปเลยนะ
สวยมากค่ะ แล้วมันขนของสะดวกไหม แต่มันแขวนชุดได้ถูกปะ
เอาไงต่อแล้วลูก เอาไงต่อได้
น้าแป้วไดร์เป่าผม ที่หนีบผม
เอาลองไปเลย
เครื่องสำอางเดี๋ยวรออยู่ๆก่อน
กินข้าวหรือยังอ่ะเอ้ย
แม่ขอขายครีมรักแร้ได้ไหม
ได้
จริงเหรอ พี่พี่อยากได้ครีมรักแร้หรืออยากได้ส้มดีคะวันนี้
ไข่ส้ม
อืม ถามพี่พี่สิลูกอยากซื้ออะไรคะถาม
อยากซื้ออะไรคะก็ซื้อมาเลย
อืม
ไปยังจะตามไปเอาเลยไหมไปเลยจ้า ได้น้องได้นะจ๊ะ
พี่บอกว่าขอซื้อส้มได้ไหม พี่พี่เดี๋ยวมามีขอลดสินค้าใหม่ให้เอาไหม องุ่นเหมือนส้มทุกอย่างเลยเป็นรสใหม่นะคะ ซึ่งปกตินะคะจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ สามสิบซอง ขอลดราคาให้แค่ เก้าเก้าเก้า บวกแรกเท่านั้น
แม่กันช่วยอยู่ไหนลิฟ แม่ดิวอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่หาให้ค่ะ เอาไป สองร้อยเจ็ดสิบ บาท จาก ห้าร้อยเก้าสิบ เอาไป สองร้อยเจ็ดสิบ แค่ เก้าเก้าเก้า บวกแรกเท่านั้น ทุกคนฟังนะ มันเหมือนส้มทุกอย่างแต่มันเป็นสินค้าใหม่ แล้วก็เดี๋ยวใครรอส้ม ห้าสิบ บาท เดี๋ยวให้เลย ขอตะกร้าองุ่นก่อน อุ้ยร้อยฮอตแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้อยแล้ว
เป๊
เอาให้ได้ อุ้ยกดได้ร้อยเก้าสิบจริงเหรอ คูปองเหรอ อย่าบอกว่าฉันยังไม่ปิดคูปองเก่านะ โอเค อยากได้ส้มห้าสิบบาทมา ใครที่รอส้มห้าสิบบาทนะคะ มาเลย เพราะว่าไม่ผลิตแล้วนะ เจ็ดซองเลิกผลิตแล้ว อันนี้ถือว่าให้ชิม
อันนี้อะไร
อ่ะ ส้มห้าสิบบาทให้พันบ้านค่ะ
อั นนี้อะไร
เขียนใต้ตาตรงนี้ค่ะ เอาไหมคะ ส้มห้าสิบบาทให้พันบ้านพี่ๆห้าสิบบาทค่ะ เป็นเจ็ดซองนะคะ ขอคนที่ไม่เคยกินอยากลองกินแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่แบบก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ซื้อหรือตัดสินใจอยู่นะคะ จิ้มได้เลยส้มห้าสิบบาท อุ้ยสามร้อยบ้านแล้วนะ ส้มห้าสิบบาทแค่พันบ้านพอนะทุกคน หนึ่งพันบ้านพอ หนึ่งพันบ้านพอ องุ่นรสชาติใหม่ตะกร้าสองเลยค่ะ รสชาติใหม่อยู่ตะกร้าสองเลย เดี๋ยวรอส้มจัมโบ้ได้ คนท้องไม่แนะนำใช่ไหมคะยูจิน ห้าร้อยบ้านแล้ว ไอห่อเจ็ดซองห้าร้อยบ้านแล้วนะคะ ยูจินขาเขาถามว่าคนท้องแนะนำไหม
ฉันทำค่ะ
อืม คนท้องไม่แนะนำนะครับ อุ๊ย
เออ
จะเจ็ดร้อยบ้านแล้วนะ จะเจ็ดร้อยบ้านแล้วยังไง ขอคนไม่เคยกินนะคะ ส้มห้าสิบบาทพิเศษให้เลย ขอคนแบบไม่เคยกิน อีกสามร้อยคนเท่านั้นนะคะ สำหรับส้มห่อเล็ก อีกสามร้อยคน ถุงแดงคือสตรอเบอรี่ค่ะพี่ๆ สตรอเบอรี่ค่ะ ถุงแดง เฮ้ย หนูรู้แล้วหนูจะจัดโปรอะไรให้ ทุกคนเอาอันนี้ไหม ซื้อส้มห่อใหญ่แถม
แม่ใส่นี้มาก
ซื้อส้มห่อใหญ่แถมสตรอเบอรี่ห่อใหญ่เอาไหม
แม่อยากนี้
ได้ค่ะ ใครอยากได้ส้มห่อใหญ่แถมสตรอเบอรี่ห่อใหญ่บอกเลย
คน
นี่ได้ห่อใหญ่แบบนี้ร้อยยี่สิบซอง เอาเปล่า ได้ร้อยยี่สิบซองแบบนี้ คือสตรอเบอรี่ก็อร่อยมากนะคะ อุ้ยส้มห่อเล็กนะคะ ตอนนี้เก้าร้อยบ้านแล้วส้มห่อเล็กได้อีกร้อยถุงสุดท้ายแล้ว มา จริงๆห่อหนึ่งอ่ะมันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เอาไปเลย สองห่อนี้ จริงๆห่อเดียวเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่เนี้ยให้เจ็ดร้อยบาทแต่ได้สองห่อ อืม
อมีตา
เจ็ดร้อยบาทได้สองห่อแล้วก็ได้แค่ร้อยบ้านเท่านั้น ถ้าตะกร้าขึ้นหมดก็คือหมด เข้าใจไหม จริงๆห่อหนึ่งเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ทุกคนจะได้เจ็ดร้อยสองห่อ อุ้ยขอบคุณของขวัญค่ะ กดได้หกร้อยแปดบาท ขอบคุณค่ะ จะได้แค่ร้อยบ้านเท่านั้น ใครที่อยากกินส้มอยากกินวิตามินนะคะ ลองดูร้อยบ้านปุ๊บตะกร้าขึ้นหมด ต้องยืนยันด้วยนะคะ ยืนยันหลังไลฟ์ไม่ได้ ต้องยืนยันเลย
แม่มันดีไม่ได้
แม่ปิดให้ค่ะ ปากสวยมากเลยค่ะลูก ว้าว สวยมากเลย แม่ให้นมสามารถทานได้นะคะ แม่ให้นมสามารถทานได้ พี่ๆโปรเนี้ย ถ้าเกิดเรากดได้หกร้อยแปดบาท คือตกห่อหนึ่งสามร้อยนะ แล้วมันได้สองห่อใหญ่ ร้อยยี่สิบซอง กินได้สี่เดือน ทุกคนกินแค่วันละซองพอนะคะ เพราะวิตามินของเจนนี่คือเข้มข้นแล้ว วันละซองก็คือพอ
พี่จ๋าไม่หนู
เข้มข้นแล้ว เหลืออีกห้าสิบบ้านสุดท้ายนะ เซ็ตคู่ห่อใหญ่พี่ๆ ขออีกห้าสิบคนเท่านั้น แล้วก็เอาตะกร้าลงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวราคามันจะแบบยั่วยวน คลิปเปิดบ้าน อุ๊ย เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะแป๊บนึง เออเออเออ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม รอภาพปกแป๊บเดียวค่ะ
แม่คิดแล้ว
ปิดเลยลูก ถ้าเสร็จแล้วปิดเลย ช่วยอะไรคะตัวนี้นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันดีมาก ใครที่พักผ่อนน้อย ป่วยบ่อยนะคะ หรือว่าขาดวิตามิน หน้ามีรอยสิว มีสิวต่างๆของเจนนี่เนี่ย มีซิงค์ มีซิงค์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินที่เข้มข้นอร่อยมาก คือถ้าชอบ feel น้ำส้มคั้นที่แบบเข้มข้นอ่ะ อยากให้ลองซื้อ เพราะว่าส้มเราขายมาเกือบจะสองปีแล้วนะคะ และเราขายดีมาตลอดจะสองปีแล้วนะคะ กินยังไงคะ ชงได้เลยวันละหนึ่ง วันละหนึ่งซอง เดี๋ยวเจนนี่ขึ้นสามสิบซองให้ด้วยอะ แล้วก็ขึ้นหกสิบซองให้ หกสิบซองในสต็อกมีแค่สามร้อยหกสิบเอ็ดถุงที่พร้อมส่ง
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
เราอยากแต่งหน้าเป็นกระต่าย
แต่งเลยค่ะ
ไม่แต่งหน้า
หกสิบซองในสต็อกมีแค่สามร้อยหกสิบเอ็ดถุงเท่านั้น เปิดไหมคะ
มาปิดแม่เราจะเปิดอันเดียว
อ๋อ
อันนี้พี่กายอย่างนี้
จิ้มได้เลย ห่อใหญ่นะคะพี่ๆ พร้อมส่งอีกสามร้อยกว่าถุงแล้วนะคะ
อันนี้ค่ะ จะ
ค่ะ
เปิดอันนี้
ห่อเล็กได้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยห่อเล็กได้สองร้อยสิบห้า อะไรนะลูก
ให้เปิดอันนี้
อันไหน
ตัวอันนี้
เปิดเลยเหรอคะ เขาบอกอยู่อยู่บ้านไหนคะลูก
อันไหนแม่เอากระจกมา
อ๋อ ขอโทษค่ะ จิ้มได้เลย ตอนนี้ขึ้นให้ทุกไซส์เลย ขึ้นให้ทุกไซส์เลยนะคะ น้องยูจินน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ว้าว น่ารักปุกปิกมาก องุ่นส้มสตรอเบอรี่นะคะ สรรพคุณเดียวกันหมดเลย
มันมีขา
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งหน้าที่ขาดิ
ฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่
สวยค่ะ
จะเป็นเป็นแม่ทีหลังซื้อวันตอนใหญ่ให้อยู่ซื้อซื้อคม
อ๋อที่เป็นเขี้ยวใช่ไหมคะ
กินเที่ยวซื้อซื้อคมให้อยู่นะ
ชุดคลุมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนฮาวีนี่ตัวแต่งหน้าแล้ว
ดูแต่งหน้าแล้วเหลือเป็นเขี้ยวกับชุดคลุมใช่ไหมคะ ได้ค่ะแม่ซื้อให้นะคะ
เย้จะไปเรียนฮาวีแต่ว่าพ่อคนนั้นน่ากลัวมาก
จริงเหรอ
ใช่ไปหนูก็ถ่ายด้วยนะ
แล้วมันน่ากลัวมากเลยเหรอ
น่ากลัวมาก
โอ้ น่ากลัวว่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเที่ยวกับกับกับ
โอ
แต่งห้น้าสวยไหมคะ?